มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สายมูต้องฟังหมอบีทูตสื่อวิญญาณพูดแบบนี้ปมหมอดูขโมยดวง ไม่พูดถึงไม่ได้กับเรื่องของสายมูที่กำลังเป็นประเด็นในรายการ Club Friday ของดีเจพี่อ้อยแล้วก็ก๊อตจินะคะ ไม่พลาดที่จะชวนหมอบีทูตสื่อวิญญาณหรือว่าชื่อจริงก็คือเสกสรรทรัพย์สืบสกุล คุยประเด็น Q&A เรื่องวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์กับความเป็น LGBTQ ค่ะ รวมถึงประเด็นสุดฮอตที่ก๊อตจิเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ยกมือถามหมอบีคะ เรื่องขโมยดวงมีจริงหรือเปล่า หมอบีตอบว่าเราต้องเข้าใจว่าดวงคืออะไรก่อน ดวงคืออะไรสักอย่างที่เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายจากเรา บอกว่าอนาคตเราจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ใช่หรือไม่ พรุ่งนี้เราจะกินข้าวกับอะไรขโมยได้ด้วยเหรอครับ ไม่ได้หรอก ถูกไหมครับ เราจะกินมากกินน้อย อยากผอมอยากอ้วน เราทำเอง ตัดสินใจเอง แล้วใครจะมาขโมยดวงของเราได้ด้วยหรอ การเป็นมนุษย์เราต้องรู้จักทำความเข้าใจแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าทำไม เราต้องมาอะไรกับพวกนี้ด้วย อย่างเรื่องของดูดวงสะเดาะเคราะห์ ร่างทรง รับขัน มันยังไง มันเข้าทางไหน เข้าทางปากออกจมูกหรือยังไง งงไปหมด เราต้องคิดให้ได้นะว่าการกระทำหรือผลกรรมการกระทำนั้นทำอะไรแบบนี้ ถ้าชีวิตมันแย่มากๆ แค่เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนคำพูด ชีวิตของเราก็จะพัฒนาได้ ไม่มีใครมาเสกดลบันดาลให้เราได้ แค่เราต้องมีสติให้มากขึ้นเท่านั้นเอง ด้านดีเจพี่อ้อยเสริมนะคะ บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ที่เชื่อกันว่าคนที่ไม่ได้เป็นชายจริงหญิงแท้เป็นเรื่องของกรรมหรือเปล่า ด้านหมอบียิ้มและตอบว่าไม่ต้องคิดอะไรจะเพศไหนเราก็เป็นคนเหมือนกันหมดครับ เรามีความสุขความทุกข์เหมือนกันหมด การที่เรามีความรักไม่เกี่ยวกับเพศ อย่ามาอ้างว่าเป็นบุญเป็นบาปมันไม่ใช่ แต่การยึดติดแล้วก็พยายามจะเรียกร้องสิทธิอย่างนู้นอย่างนี้เป็นทุกข์มากกว่า การกอดทุกข์นั้นเอาไว้นั่นแหละบาป เราต้องทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับให้ได้ว่าฉันเป็นเพศนี้ มีความรักกับคนนี้ก็แค่นั้นเองครับ อยู่กับความเป็นจริงและเข้าใจเป็นพอครับ เล่นเอาทุกคนที่ชมทางไลฟ์ต่างส่งหัวใจเข้ามาแบบรัวๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ